ไก่แจ้วัดนะคะ ไก่แจ้วัด แต่ละตัวมีสีสันสวยงามนะคะ ไก่แจ้วัดน้ำผึ้งนี้มีร่วม100ตัวนะคะ มีไม่น้อยเลยนะคะ เยอะมาก นี่คือส่วนหนึ่งนะคะ ทางนี้ก็มีนะคะ นี่ไก่แจ้วัดคือไก่แจ้วัด อันนี้ไก่แม่ลูกอ่อนนะคะ ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก ลูกไก่แจ้ ต้องค่อยเดินนะคะ เพราะว่าไก่แจ้วัดเป็นไก่ที่ปราดเปรียวและว่องไว อยู่นิ่งๆนะลูกนะ อยู่นิ่งๆนะคะ อยู่นิ่งๆนะ แต่ละตัวสวยงามนะคะ สีสันสวยงาม หางเขาสวยนะคะ ไก่แจ้